อาจจะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ความพยายาม
นี่
โอ้กรีดออกแล
อืม บอกแป้ง moji มันก็คล้ายๆกะลอจี้อะค่ะ
้ว
เด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ อ๋อ เขามีกระดาษขวางไว้ตรงนี้อันนึงเห็นไหม นี่ไง
นี่ค่ะ
นี่ อ๋อ งั้นเราก็เอาอันนี้ก็ได้ทอดประกบอย่างนี้ ซองมันจะเป็นผงที่โรยอะค่ะลูก พอทอดแล้วว่าอ่ะใช่เอาผงโรยแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยราดข้างบน
อ๋อ อยากกินอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราทำกันเลยนะ
อยากกินแล้วอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ โรยค่ะ นี่โอ้
โรยให้สวยงามนะคะ โรยให้สวยนะ
โรยให้ เหมือนงาดำเลยค่ะแม่
ใช่ เป็นเหมือนถั่วบดอะค่ะ
ไม่เหมือนถั่วบดอะค่ะ อุ๊ยอันนี้ อันนี้เหมือนจะผงเยอะไปหน่อยนะคะ โทษทีค่ะ มือลั่น
นี่ราดต่อนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะกินนะคะต้องราดด้ว่ยค่ะ
ใช
ถ้าไม่ราดนะคะ ไม่อร่อยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ แม่กำลังจะเจาะให้ดูค่ะ โอ้
มาตรงนี้ใกล้ๆอย่างนี้เลย
ระวัง
โอเค นะคะ เอานะคะ
อดกินแน่นอนลูกอะกินนะอดกิน
อย่างนี้นะคะเขาก็จะยืด
อยากกิน
ย
ยืด
ืดอย่างนี
สงสัยพอจบคลิป้นี้แม่คงกล้ามขึ้นแน่นอนค่ะ
โอเค พอ มันเป็น อ่า แม่ว่ามันเหมือนกะลอจีนะคะ รู้จักกะลอจีไหมคะ เหมือนที่มันเป็นพวกแบบแป้งข้าวเหนียว แล้วก็มาทอดกรอบๆ กรอบนอกนุ่มใน หอมด้วยถั่ว แล้วก็ราดด้วยช็อก
แม่หิวเลยเหรอคะเนี่ย
แม่ กินกินกิน ร้อน ว้าวไหมคะ
ว้าวค่ะ
ว้าวเหรอ รสชาติเป็นยังไง บอกเพื่อนๆหน่อย
มันจะแบบว่ากรุบๆเลยค่ะ
เหรอ มันหอมถั่วด้วยใช่ไหมคะ
มันจะมีหวานๆด้วย
อันนี้มัน อ๋อ เหมือนวาดราดด้วยน้ำเชื่อมอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะว่าหน้าไปทำอะไรมา อุ้ยไปช่วยแม่ทำมาค่ะ เสียงแหบอีกแล้วค่ะ อะไรคนละเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นอันนู้นเป็นอันนี้ อุ้ยจมูกไหลเลย ขอทิชชู่หน่อยค่ะแม่ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าหน้าไปทำอะไรมาค่ะ นั่งเหงือแตก อุ้ยตายแล้วแม่แม่เข้ามา แม่แม่เข้ามา